โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ JP Channel หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ อันนี้ก็ได้อัปเดต สิบห้า นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดมันจะมีกดชิปค้างไว้แล้วก็กด P ครับผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าอย่างไงนะบีมอย่างเงี้ย กดชิปค้างแล้วก็กด P อะ
เรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ถ่ายถ่ายแบบถ่ายถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยแต่แต่มันหันตามเราเวลาเราจะหันไปข้างหน้า
ใช่
เนี่ยแบบอย่างนี้นะครับคนดูนี่ เราจะโดดก็ได้ แล้วก็เวลาจะกดกลับก็กดชิปเหมือนเดิม กดชิปค้างแล้วก็กดตัว P ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบ วิธีการได้ดาบ Enma หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูเลย ก็ขั้นตอนแรกให้เรา เอาดาบเออ ชิซุยมานะครับ ไปบิม โอเค เดี๋ยวเราอันนี้เริ่มจากเออเขาเรียกว่ายังไงนะ เดี๋ยวพี่จะเรียกเป็นคาเฟ่แล้วกัน คาเฟ่ในโลกสามแล้วกัน โอเคไปแล้วก็ให้เราตรงมาตรงนี้นะครับ ไปทางเดิมเลยก็แล้วก็เลี้ยวขวาไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันใช่ของ Enma หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ ต้องแต่ต้องเวลสองพันก่อนแล้วกัน โอเคเราตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แยกขวาไปครับ นี่ แล้วก็เราจะเห็นประตูตรงนี้นะคุณดูก็คือว่า เดี๋ยวเราทำการ อุ๊ยยิ้ม เดี๋ยวเราทำการบักบักไปเลยแบบพี่จะเข้ามาประมาณตรงประตู เอ้ย ประมาณตรงนี้แล้วกัน มาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เออตรงประตูแล้วกัน แล้วก็กด skill Z ของเออซูซุยนะครับ บักเข้าไปเลยปึ๊บ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือว่า มันบักเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับผม เวลสองพัน
ดูอะไรก็ได้นี่ถ้าไอ้ skill ที่พี่ช่วย
ใช่ใช่เฮ้ย แบบอุ้ย แบบตีโคตรแรง เฮ้ย โคตรโหด ก็คือว่าบักเข้ามานะครับ แล้วก็ แบบ ไม่รู้ว่าเวลสองพันประตูนี้จะเปิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอาจจะแบบอาจจะให้ทำลายก็ได้ แต่ว่าแบบเวลยังไม่ถึงอาจจะทำลายไม่ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมบิว
ใช่
แต่ว่าตีเราตีได้ประมาณเวลสองพันครับ อันนี้ก็คือพี่เวลแค่พันเจ็ดก็คือตีไม่ได้นะครับ สองพันน่าจะตีได้ก็ สงสัยว่าอาจจะเป็นแบบตีบอสเสร็จแล้วก็อาจจะมันอาจจะได้ดาบเลยเนาะไปกดตรงไอ้ กดตรงนั้นอะหรือไม่ก็ตีบอส drop อะไรสักอย่างนะครับ วิธีการดาบได้มาถึงเกาะสตีลที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ เออไปตรงไหนนะน้ำตรงน้ำพุใช่ไหมไปตรงน้ำตกดิไม่ใช่น้ำพุ โอเคตรงน้ำพุเอ้ยตรงน้ำเอ้ยตรงน้ำตกนะครับ ก็ให้มาถึงตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยมันเป็นน้ำ น้ำปลอมดีกว่า แล้วก็ลง โอเคลงมาตรงนี้นะคนดูแล้วก็เข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็ใช้ ใช้แสงนี้ได้เหรอ โอเค
ไปสู้กับมอนในยุ
แล้วก็สู้กับมอนนะครับ
เดี๋ยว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  ไล่ไล่ไล่ ยังตีไม่เข้าแล้วตีแล้วไม่เข้า
สวัสดีไหมครับ
ผมใช้อันนี้ไง
โอเคก็โอเคคุณดู ก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่เป็นอัพอีกนะเอ้ย โอเคเดี๋ยวพี่ขอแคปรูปไว้ก่อนละกัน โอเคผมแคปรูปไปแล้วผมดูก็แบบ เออที่พี่สงสัยไว้ว่ามันน่าจะแบบไปตีบอสตรงนู้นก่อนอ่ะแล้วค่อยมาแบบดึงดาบอ่ะใช่ไหมบีมบีมสงสัยประมาณนี้ป่ะ หรือไม่ก็ตีบอสจนกว่าแบบจะ drop ของบางอย่างอะไรแล้วก็มาดึงดาบแต่พี่คิดไว้ว่าตีบอสไอ้บอสที่ที่สองพันที่พี่ bug ไปเมื่อกี้อ่ะเออก็คือว่าเวลสองพันมันถึงน่าจะตีได้แหละครับ ตอนนี้ก็เวลไม่ถึงนะเวลแค่พันเจ็ดเองไม่ได้เลยน่าจะเป็นสองพันเวลนะครับไปตีบอสนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอันนี้ก็เป็นแบบ สงสัยนะครับว่าแบบบอกวิธีนะครับว่ามันจะได้ดาบ Enma หรือเปล่านะครับทำแบบวิธีนี้นะครับ ก็บอสตรงนั้นก็แบบวิธีการเข้าก็คือแบบ โอเคไปละคนดู